งั้นเดี๋ยวมันมากินเอง
ไอ้น้องโอจับลูก
ปลาอยู่แถวนี้เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างล่างสิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
สู้มันนะสู้แขน
จับขวดให้ดีนะลูกระวังมันแย่ง
เอ
จับขวดไว้เออจับขวดไว้
อเข้าใจกินโอ้ยโอ้ยเอ้า
พยายามจับมั้งดิ
นี่ไง
โอ้ย
หล่นนั่นหล่นแน่เลยอ่ะ มันขวดมันต้องจับแน่นๆ
ต้อง จับให้แน่นเหรออ๋อ
โอ้กินลงมา
จับสองมือนะ
ถ่ายรูปดิพี่ถ่ายรูปเลย
คะ
อืม
ถ่ายรูปหมาสองตัว
โอถ่ายให้พี่ปายัง
แล้วเออ
ถ่ายเป็นวิดีโอนะพี่ ถ่ายวิดีโอนะ
น้องโอดูปลาดิลูก
โอ้แล้วเราจับให้แน่นลูกจับให้แน่น
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ปลาเดี๋ยวไม่อุ้มดู
จับให้แน่น
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ไม่อุ้มดู
แอมเก๊กอยู่เฉยๆ
อากินอะไรเด็ก
จับให้แน่นเฉยๆอ่ะ ไม่เข้าใจ
มันต้องมีน้ำหล่อด้วยนะ
อยู่เฉยๆดิไอ้นี่ขยับจังเลย
ถ่ายวิดีโอดีกว่ามา
เย้ยเย้ย
ถ่าย
กลัวไหม น้องกลัวแล้วลูก
นั่นแหละจุ่มไปเลย
ยังไม่หมดเลยลูก
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่
น้ำเลยนี่
น้ำใส่
นั่นแหละ
เฮ้ยเปิดฝาเลยน้ำใส่
ความจริงเราให้เป็นเม็ดก็ได้นะแต่ว่ามันไอเนี้ย
เดี๋ยวน้ำก็เข้า
โอ้ไม่ต้องเปิด
อุ๊ย
หมดจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะเด็กๆ
เนี่ยแค่นี้น้ำก็มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหตัวใหญ่อะ
พอ
ตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ลูก
อ๋อแล้ว ตัวใหญ่นะ
อืม
อืม
ไว้ให้มันติดเบ็ดบ่อยจัง
มาแล้ว